กระเบิดยี่ยี่เอรอคักพี่น้องสบายดีอันนี้มะแมมอันนี้หนูนนะจิบมือนี้สิพาทุกคนไปกินขาา้าวปลา ไปลิ้นน้ำนทุกคนหอนไว้ละเดอ้อที่ภากันสงสกลิ้นน้ำ thoát nè nè bơi hai đi thoát bơi

ในบอ่าเนเม่เห็นอีปุ่มอยู่นี่นะแำ้อก็เนี่ออานะน้นอนนี่เป็นะไงออีตัวนึงนี้เด็กบมินเหรอ

nói ta hẳn đi con mực ném liếc con bực lúc cứ chặt thì chắc khỏe, được, con được, được,

เด่สะใม่น้นไม่ว้ามาเอาข้องมาลกเยบ่ใจะบ้องในนีเป็นับู่นะจัปู่ก็อไ่ใต้เด่

เก็บตกปูอะไรเก็บตะข้องอะไรด้วยเมมอย่าหักขะบ้องนำในลูกนะสาลงทางลุ่มพี่อะ Mà sẽ bị nó mặt học a lot. Uống cái cụ hơn Uống cái cụ hôn. Uống cái cụ không cái cụ hôn. cái

ต่งเหรอฮะติ่งอนนี้หนูนะไปเก็บตัวนึงท่านละสอบเร็วจะเอาเกัจับป่ะเนี่ยจับจับจับก็แล้วก็ท่นท่ไาบัะฮ้ยหนุบหนับหนุบหนับปุ่นปุ

ต่อย้ไองตู่ต่อยก็ชิกขึ้นแม่แม่ประหรนะตงเลอแต่งต้นดูกอะไรกันใช่จดักลาำจำเน่กเนี่ยสิล่บเอาอุ้ยมีนไปอ่านำใช้อันนางมาคนจะนะน้ำจะบางค้ามาคนนานฟุตก็ ัยข้น,าน,นลามใส่บังพี่น้องเอ้ยลามอุ้มลามป่าพันลามใส่บังสุดยอดเลยเสร็ดีกินเขาอยู่ป่ากินเขาป่าเราเนกินเขาป่านะ ตอปุ่งปุ่งปุ่งปงโอ้คนะไม่เ่อไม่ได้นน,นี่เชยร์ตันนันไปนะัวอ๋อดูระบนะบน่ะบ้า าเป็่าแบบธรรมชาติธรรมชาติมีป,ป่าพันมีผู้มีกุ้งมีมีหัวพุ่มเราผสมผสานกันเราลามเรผักปูดเส่ฮัตเตอร์พี่น้องวิธีการ ลามใส่บางไม้เหี้ยในเกมนแบบนี้เนาะอาหารแบบธรรมชาติพื้นบ้านเรากินอยู่ป่าในชุดยอดเด็ดเนาะแซ่บดีลามใส่บางไม้เหี้ยแล้วก็ทอดเซนบางไม้เหี้ยกินแซ่บเอาเซนเซนเซนกินกินกินวันนี้กิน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  เล็บสุดยอดอร่อยปุ่มกระไล่ปาลากระไล่ยีบปุ่มกระไล่เอ็นเข้าปลาเล็บธรรมศาสตร์อืมอืมกินวะเนี่ย

แสบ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 แบขัดสุดแม่ผู้ดเนไปวะนะฮะธรรมศาสตร์เพี่อนาม เมือ่อละเด้อพี่น้องกลับบ้านลทะเธอเธอเธอเพิ่งสาวน้อยสองคนขึ้นภูสันเกล้าตาจนออกมานอกก่อนลอนเธอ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 กินลามอีหัวปุ่มอิม่มละเด้อย่างจนเสียซุบเสียสาบเด้อ พี่น้องเอ้ยพักผ่อนสักหน่อยในพื่นบ้านใส่เหล็กหนึ่งขึ้นนักไอ้ปุ้มลายอ่ะหายใจฝ่ฟาผวบผวบ,บเลยเราเริ่มต้นเดินตอ่อพอดน